Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
ก้องเองสนามที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบทพิสูจน์สำหรับตัวเขานะครับ ในแง่ของการ improve แล้วก็ กอบกู้อันดับขึ้นมา นี่ครับ Moto ทู ในปีที่แล้วนะครับ ที่มิซาโน เป็นเจ้าถิ่นนะครับ เชเล่ที่ได้ pole แล้วก็มีเปโดคอสตา grid ที่สอง grid ที่สามเป็นมาริโอกอนซาเลส แถวที่สองมีคาเนตนะครับ มีแมทเทียปาชินีแล้วก็ตัวของอลอนโซโลเปส นะครับขณะที่แถวที่สามนะครับก็มีโจโรเบิร์ตแซมโลโทนี่โบลิโนนะครับ ฟิลิปซานลาชก้องสมเกียรติสตาร์ทใน grid ที่สิบเอ็ดปีที่แล้ว grid ไม่เร็วนะ สิบสองเป็นซอนต้าฟาเนโกเบิร์กนะครับสิบสามไอโอกุระ สิบสี่ดิกสันนะครับสิบห้าโบเบนสไนเดอร์สิบหกมอร์กอสมิเรสสิบเจ็ดเป็นเบอร์ตรีแบรี่เบลเตอร์สนะครับ สิบแปดก็คือเจมี่โอโคบา สิบเก้าอิซันเกรา ยี่สิบเป็นเอเจสนะครับเอเจสช่วงนี้ต้องจับตาดูเขาปีนี้อาจจะโดดเด่นขึ้นมาปีหน้าผมว่าเขาน่าจะขยับขึ้นมา top five ได้บ่อยๆเอาเดเก grid ที่ยี่สิบเอ็ดนะปีที่แล้วไม่ดี ยี่สิบสองกาเซียยี่สิบสามเบโตเซรานะครับ ยี่สิบสี่ก็คือลูคัสซูโรวิชหลายคนหายไปจาก grid สตาร์ท Moto ทู ยี่สิบห้ารอรี่สกินเนอร์นะครับยี่สิบหกเป็นฟอสเจียยี่สิบเจ็ดโคตะนุซันเนะ โบฮาโกเมสยี่สิบแปดนะครับดิแลนแกลลี่ยี่สิบเก้าแล้วก็ ไทกาฮาดะสามสิบ ปีที่แล้วคนชนะก็คือ เปโดรคอสตานะครับขี่ในสนามแบบ stop and go เก่งคนหนึ่ง อันดับที่สองก็คือตัวของเชลิซิโนวีเอตินะครับ อันดับที่สามก็คืออลอนโซโลเปส เฟมบอสซอสครูโรมีคนเดียวก็คือโลเปส ตอนนี้ถ้าเราจะว่ากันตามตรงนะครับบรรดาเฟมบอสซอสครูโรที่ดีที่สุดก็คืออลอนโซโลเปสนะ ไม่ใช่ไอโอคูระไม่ใช่เซอร์จิโอกาเซียไม่ใช่เฟมินอัลเดเกนะครับในช่วง สองสาม สนามที่ผ่านมาเนี่ยอลอนโซโลเปสขี่ดีมาก อันดับที่สี่ก็คือโทนี่อโบลิโนนะครับอันดับห้าไอโอคุระก้องสมเกียรติปีที่แล้วเนี่ยก็ขี่ไล่ตามกันมาอยู่กับไอโอคุระนะครับอันดับสี่ ห้า หกเนี่ยไล่ติดกันมารวมถึงอันดับเจ็ดด้วย มีอโบลิโนไอโอคุระสมเกียรติจันทราแล้วก็มาริโอกอนซาเลสนะครับเวลาที่เข้าเส้นชัยเนี่ยใกล้เคียงกันมาก ก็ถือว่าขึ้นมาได้ดีนะครับอันดับที่เจ็ดมาริโอกอนซาเลสแปดเป็นโจโรเบิร์ตเก้าฟิลิปซาลัช ขณะที่อันดับสิบตรงนี้เป็นของแมทเทียปาชินีนะครับต่อด้วยกาเซียสิบเอ็ด สิบสองดิกสันนะครับสิบสามโบเบนสิบสี่มาร์กอสเซมเดสสิบห้าเป็นแบร์รี่บอลเตอร์สนะครับ สิบหก สิบเจ็ด เป็นอัลโคบ้ากับเซรานะครับ สิบแปด บอฮาโกเมส สิบเก้า ฮาดะนะครับ ยี่สิบ เป็นชอนเนเลนแคลรี่ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ก็คือโคตะโนซาเนะ กลุ่มที่ไม่จบการแข่งขันในปีที่แล้วก็มีหลายคนนะ มีชูโรวิด อีซานเกวาร่านะครับ แซมโล อัลเดเก รวมไปถึงตัวของลอรี่สกินเนอร์นะครับ แอรอนคาร์เนต เดนิฟอเจีย ซอนตาฟเนโคเบิร์ก แล้วก็เซนาเอเจส ขณะที่ในตอนนี้นะครับ หลังจากที่ผ่านการแข่งขันมา ระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ก็สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ มันก็ยังคงอยู่ที่เซอร์โจกาเซียนะครับ ที่เป็นผู้นำอยู่ แต่กาเซียเอง สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะ การที่ได้รับเอ่อ ได้รับ ผลกระทบ ในด้านสภาพจิตใจที่ไม่สามารถขึ้นสู่ MotoGP ได้ในปีหน้าเนี่ย ทำให้มันส่งผลต่อ ฟอร์มการขี่ของเขาอย่างมาก ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับ ส่งผลถึงขนาดที่สนามที่แล้วไม่จบการแข่งขัน ต้องนำรถเข้าพิทซะอย่างนั้นนะครับ ก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับ ส่วน คะแนนสะสมล่าสุดก็เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ นี่คือคะแนนสะสมล่าสุดนะครับ กาเซียโดนไอโอระไล่จี้เข้ามาเหลือ สิบสอง คะแนน ผมว่าสนามนี้กาเซียก็อาจจะยังไม่สามารถกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีได้ แต่ไม่รู้ว่าสามารถกลับมาล่าแต้มได้อีกหรือเปล่านะครับ โอกุระถึงแม้จะบาดเจ็บ แต่ตอนนี้ก็น่าจะสมบูรณ์แล้วล่ะ สนามที่แล้วสตาร์ทใน grid ที่หลุดออกไป น่าจะอยู่แถวที่หกเลยนะ แต่ไล่ขึ้นมาจบอันดับแปดได้ ทำให้คะแนนนั้นทอนขึ้นมา เห็นไหมครับ โลเปส เป็นหนึ่งในคนที่กำลังจะมีลุ้นแชมป์โลกนะ อลอนโซ โลเปสอะที่ผมบอกว่าทำไมเราถึงโฟกัสไปที่เขา คือพอเข้าสู่ครึ่งฤดูกาลหลัง อลอนโซ โลเปส ผลงานดีมากเลยนะครับ ขึ้นโพเดียมแทบจะตลอดเลย แล้วเนี่ยครับจบ ตอนนี้อยู่อันดับที่สาม ตามอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน สี่ เป็นโจโรเบิร์ต โรเบิร์ตไม่มีแต้มสนามที่แล้วเพราะล้ม ห้ามเจคดิกสัน เจคก็กลับมามีลุ้นแชมป์โลกแล้วเหมือนกัน เจคเนี่ย ฟอร์มสามสนามล่าสุดคือชนะสองครั้งจากสามสนามล่าสุด ฟอร์มโหดมากนะครับ อัลเรเกอยู่ในอันดับที่หกนะครับ มี หนึ่งร้อยสิบสอง ก็ตามหลัง ห้าสิบ คะแนน นี่คือหน้าแรกก็มีเชเล่นะครับ มีมานูเอลกอนซาเลส แอรอนคาร์เนต แล้วก็โทนี่อโบลิโนที่ขยับขึ้นมาผ่านกล้องขึ้นมาอยู่ใน top สิบ นะครับ กล้องสมเกียรติสนามที่แล้วเก็บได้สิบแต้มก็จริงนะครับ แต่ว่าโดนเขี่ยหลุดออกไปอยู่ในอันดับที่สิบเอ็ด เพราะว่าอาโบลิโนได้ขึ้นโพเดียม โพเดียมแรกของก้องยังไม่มา แต่ว่าโพเดียมแรกของอาโบลิโนมาแล้วในสนามล่าสุด ก้องสมเกียรติให้สัมภาษณ์ไว้นะครับหลังจบสนามที่ผ่านมาก็บอกว่า ดูจาก เวลาต่อรอบแล้วก็ เหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับเขาบอกว่ารถแข่งน่าจะสมบูรณ์มากๆแล้วก็ เชื่อว่าหลังจากนี้ไม่มีเรื่องอะไรให้ ต้องหนักใจนะครับก็ จะเดินหน้าสร้างผลงานให้ดีที่สุดแล้วก็หวังว่า จะสู้ในกลุ่มหน้าได้ตลอดนะครับก็ค่อนข้างมั่นใจนะคือเขาให้สัมภาษณ์พอจบเลสที่แล้วเนี่ยคือมั่นใจมากมั่นใจในตัวรถมากนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวมารอลุ้นกันดู แฟนๆก็ ก็หวังว่าจะแก้ปัญหาในเรื่องการ qualify ได้แล้วก็ทำงานเริ่มต้นสุดสัปดาห์ได้ดีนะครับถ้าเริ่มต้นได้ดีแล้วก็ qualify ได้ดีก็เชื่อว่าน่าจะมีลุ้นใน top five หรือว่าลุ้นไปจนถึงโพเดียมเลยนะครับนี่คือเรื่องราวของก้องสมเกียรติแล้วก็ Moto ทู ก่อนเข้าสู่สนามนี้นะครับเชเลซิโนวีเอติน่ากลัว ในฐานะของเจ้าถิ่นแล้วก็ฟอร์มกำลังมาเลยรวมถึงโทนี่อโบลิโนที่กลับมาแล้ว สองนักแข่งอิตาเลียนน่ากลัวนะครับเฟรมบอสวอสครูโรจะกลับมาได้ไหมในสนามนี้ยังไม่มีคำตอบให้ ถ้าคนที่จะกลับมาได้และก็อยู่ในกลุ่มหน้าได้จริงๆอาจจะเป็นอลอนโซโลเปสนะครับส่วนไอโอกุระ เซอร์โจกาเซียกับเฟมินดาเดเกยังไม่สามารถวัดได้เลยว่าจะกลับมาแบบสมบูรณ์แบบได้ไหมเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปที่ซิลเวอร์สโตน ไอโอกุระก็ก็เจอปัญหาเหมือนกันออก pole แต่จบสิบสี่นะครับแล้วก็ที่ออสเตรียลงไม่ได้ สนามล่าสุดไล่กอบคู่ขึ้นมาจากประมาณกิจที่ สิบเจ็ด สิบแปด ขึ้นมาจบอันดับแปดได้นะครับ ขณะที่ เซอร์โจกาเซียเนี่ยยังยังมีปัญหาสภาพจิตใจนั่นแหละแล้วจะกลับมาได้หรือเปล่าตรงนี้ต้องรอลุ้นกันดูนะครับในฐานะของผู้ชม ก็เป็นกำลังใจให้ให้นักแข่งให้กลับมาให้ได้เพราะไม่งั้นเนี่ย คะแนนสะสมในการลุ้นแชมป์โลกเขาจะสั่นคลอนทันทีนะครับรวมถึงเฟมินเดลเดเกที่ช่วงหลังไม่จบการแข่งขันบ่อยมากนะครับ ส่วนแฟนชาวไทยก็ส่งแรงใจเชียร์ก้องสมเกียรติกันนะครับ พรุ่งนี้จะเริ่มซ้อมสองครั้งนะครับวัน เสาร์จะซ้อมอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ qualify วันอาทิตย์จะแข่งจริง ก็จะดวลความเร็วกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับนะติดตามด้วยกัน อืม